วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องปลาหมอคางดำถึงวันนี้ยังระบาดไม่หยุดค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการยกระดับเรื่องปลาหมอคางดำเป็นวาระแห่งชาติแต่ดูเหมือนว่าภาพความเป็นจริงการระบาดยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะจากเดิม สิบสาม จังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะแต่ว่าตอนนี้พบการระบาดของปลาหมอคางดำ สิบเก้า จังหวัดใน เจ็ดสิบห้า อำเภอนะคะที่พบเพิ่มก็คือจังหวัดจันทบุรีค่ะฉะเชิงเทราตราดนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลานะคะทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่ถูกรายงานจุดที่พบปลาหมอคางดำเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size แพลตฟอร์มของนักข่าวพลเมืองไทย พี บี เอส ร่วมกับเว็บไซต์ชุมชนออนไลน์ของนักธรรมชาติวิทยา iNaturalist ค่ะคุณผู้ชมถ้าเจอปลาหมอคางดำเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code มุมจอรายงานกันเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่แค่จำนวนจังหวัดที่พบการระบาดซึ่งมันเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราพบว่าปลาหมอคางดำมันปรับตัวเก่งขึ้นค่ะตอนนี้อยู่ได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำกร่อยด้วยนะคะลองดูภาพนี้ค่ะปักหมุดรายงานจากบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะรายงานโดยนักข่าวพลเมืองคุณปาลิตาพันสุขค่ะ ในภาพเนี่ยจะเป็นกิจกรรมเขาไประดมกำลังจับปลาหมอคางดำจับได้วันเดียว สองร้อยหกสิบ กิโลกรัมค่ะพอวัดขนาดวัดน้ำหนักแล้วพบว่าตัวใหญ่ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนเทียบง่ายๆวันนี้ปลาหมอคางดำตัวใหญ่เท่าปลานิลนะคะอีกจุดหนึ่งต่อเนื่องเลยค่ะไปที่ใกล้ทะเลสาบสงขลาคุณชัยวันเหมรักษ์รายงานจากคูน้ำและพื้นที่น้ำขังในนาที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะคือชาวบ้านเหวี่ยงแหไปเหวี่ยงไปครั้งหนึ่งได้ปลาหมอคางดำมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปลากัดเป็นปลาประจำถิ่นภาคใต้ปกติจับได้เยอะค่ะวันนี้พอปลาหมอคางดำไปอยู่ปลากัดหายากชาวบ้านที่เคยจับปลากัดส่งขายเป็นปลาสวยงามจริงๆเขาจับได้ทีนึงเนี่ยหลายตัวเลยนะคะเขาบอกหลายพันตัวทุกวันนี้จับปลากัดได้เพียงหลักสิบเท่านั้นค่ะ
ปูดำปีนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยไหมปลาลูกขาวปลาหางแดงสัตว์ตัวเล็กๆอ่ะจะไม่ค่อยมีเลย เหมือนเวลาเราหาปลาแบบนี้ก็ยังพอมองเห็นว่าเออแบบเหมือนมีปลาลอยแต่เพราะเขาเหมือนกับว่าเขาจะอยู่ผิวน้ำอ่ะแต่เราก็คิดว่าเออเหมือนมันมันจะน็อกน้ำเลยปกติแต่พอดูจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ปลานิลเราก็นึกว่าเหมือนปลานิลมันมันกลายพันธุ์นิดๆอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ได้คิดว่าเป็นปลาหมอคางดำค่ะ
อีกจุดใกล้กรุงเทพค่ะไปชมภาพฟังเสียงจากสามโคกจังหวัดปทุมธานีนักตกปลาเจอปลาหมอคางดำตัวแรก ยี่สิบ กันยายนค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีข่าวที่ไม่ดีเลยนะครับ ในคลองบ้านผมณตอนนี้นะ ได้เจอปลาหมอคางดำตัวหนึ่งแล้วท่านผู้ชมมาทำไมถึงรู้ว่าปลาหมอคางดำครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ น้องได้ใช้หน้าไม้ทำการยิงนะครับ ลักษณะตัวของปลาหมอคางดำนะครับ นี่เลย ผมเชื่อได้เลยว่าน่าจะมีหลายที่ในปทุมธานีสามโคกนะณตอนนี้นะ คือปลาพวกนี้ต้องรีบกำจัดทันทีท่านผู้ชมมันเป็นปลาที่ alien species ที่ถ้ามีจำนวนมากเนี่ยปลาในคลองลูกปลาลูกกุ้งไข่ปงไข่ปลามันจะสูญพันธุ์เพราะมันเป็นความที่น่ากลัวมากท่านผู้ชมใครที่เจอปลาชนิดเนี้ย ยิ่งเยอะถ้าเยอะจริงๆนะสามารถโทรแจ้งไปที่ทางกรมพื้นที่ได้นะครับแต่ต้องเป็นปลาแบบนี้คือยืนยันนะต้องยืนยันให้เห็นบางทีเป็นปลานิลนะครับ แล้วก็มีบางทีมันไม่มีตรงนี้นะครับแต่ต้องเอาถ้าอย่างเงี้ยคือชัดเจนเลยครับนี่เห็นกันอย่างนี้ก็คือชัดเจนเลยลักษณะของปลาหมอคางดำจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เป็นสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นปลาหมอคางดำเพราะว่ามันเป็น alien species ที่แบบน่ากลัวมากท่านผู้ชม
ตัวไม่เล็กคุณผู้ชม นี่เป็นปัญหาใหญ่นะคะ สร้างความเสียหายให้กับประชาชนมานานกว่า สิบ ปี เราคุยให้ชัดเรื่องนี้ว่ารัฐบาลต้องเข้ามารับผิดชอบอะไรบ้าง